ขอบคุณมากพี่
ครับผม
ทางน้องผู้หญิงนี่เขามามาช่วงกี่โมงครับเนี่ย
เอ่อมาประมาณห้าโมงเย็นครับผม
นะครับแล้วเขามาจำเป็นลักษณะยังไงครับ
เอ่อเป็นแหวนครึ่งสลึงครับผมเอ่อเขามาจำนำเอาเงินไปสามพันบาท
อ๋อ สามพันบาทใช่ไหมครับ
ครับผม ครับ
แล้วก็ ล่วงหน้าร้านเลย
ใช่ครับตกอยู่ที่หน้าร้านพอดีน้องเขามาขอกล้องดูผมก็เลยดูกล้องว่ามันตกอยู่ที่หน้าร้านครับผม
อืม ครับ
ครับ
ก็ตามที่เห็นในคลิปเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมก็ส่งเอาคลิปให้น้องเขาไป
ครับ
ครับ
เป็นเภสัชร้านยาของร้านคลังยาวนาสินเนี่ยค่ะก็คือว่าไม่เป็นคนที่ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของน้องเขาแต่ว่าคือเป็นคนที่คืออยากจะช่วยตามหาผู้ชายคนนั้นให้เอาเงินมาคืนน้องเองอะค่ะไม่ได้ต้องการที่จะรับเงินบริจาคไม่ต้องการออกโซเชียลอะไรแต่ว่าอยากได้เงินคืนที่เป็นเงินของตัวเองจริงๆนะคะแล้วก็คือก็เลยเรื่องมันมีอยู่ว่าก็คือน้องอะค่ะเหมือนเข้ามาที่จะปรึกษาเรื่องจุกนมแล้วก็บอกกับเราว่าพี่คะเดี๋ยวหนูขอไปตลาดก่อนนะเดี๋ยวกลับมาเนี่ยเดี๋ยวจะมาซื้อนมนะเพราะหนูไม่อยากถือนมของเยอะๆไปที่ตลาดประมาณนี้ค่ะก็เลยก็เลยเหมือนพอน้องจะจับจ่ายตังค์เนี้ยก็เหมือนแบบเหมือนค้นหาเงินเฮ้ยเงินฉันหายไปไหนแต่ว่าเราอะได้มีลูกค้าเข้าเรื่อยๆค่ะเราก็เลยไม่ได้เอะใจอะไรประมาณนี้ค่ะแต่ว่าพอเสร็จน้องกลับมาอีกทีบอกว่าพี่คะช่วยดูวงจรวงจรปิดให้หนูหน่อยได้ไหมพอดีหนูว่าเพิ่งจำนำเงินจำนำทองมาจะเอาเงินมาซื้อนมให้ลูกแหละแต่เงินมันหายไปสามพันเราก็เออรีบดูให้เนาะเราก็เห็นว่าเขามีลูกเนาะอะไรอย่างเงี้ยพอดูก็ไม่เห็นเลยค่ะทั้งในทั้งทั้งกล้องในร้านแล้วก็กล้องนอกร้านด้วยนะคะแล้วเสร็จปุ๊บพี่ที่ร้านอีกคนก็เลยบอกว่าแล้วหนูมาจากไหนหนูมาจากร้านทองหนูไปถามร้านทองก่อนไหมให้เขาดูให้เขาก็บอกว่าโอเคงั้นเดี๋ยวหนูขอไปดูก่อน พอกลับมาสักประมาณเย็นๆมืดๆแล้วพี่หนูเจอคลิปแล้วคนมาหยิบตังไปหนูทำหล่นจริงๆอะไรอย่างเงี้ยเออก็เลยก็หนูจะทำไงได้บ้างเราก็แนะนำว่าเฮ้ยแจ้งความก่อนไหมน้องบอกว่าน้องไม่อยากให้ที่บ้านรู้เพราะว่า เหมือนกลัวจะมีปัญหานั่นนู่นนี่เรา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 ไม่รู้อะเนาะประมาณนี้ค่ะเราก็เลยโอเคงั้นเดี๋ยวพี่แชร์ในพัทยาทองให้นะเผื่อเขารู้ตัวหรือใครก็ช่วยกันตามหาเขามีจิตสำนึกที่ดีเขาจะเอาเงินมาใช้ให้เรา เนาะเออมานุ่นก็บอกงั้นเดี๋ยวนุ่นขอใส่เบอร์น้องไปนะ
ครับ
น้องบอกพี่เอามาฝากที่พี่เลยได้ไหมนุ่นก็เลยใส่เป็นเบอร์นุ่นพี่ๆนักข่าวก็เลยโทรมาหาที่เบอร์นุ่นเนี่ยแหละค่ะ
อา ถามอีกนิดหนึ่งครับ
เราก็เลยเป็นคนรับเรื่องให้แต่ว่าคือตอนเนี้ยน้องอ่ะมีพี่นักข่าวโทรไปหาน้องนุ่นให้เบอร์ไปคนนึงน้องว่าพี่ไม่ให้แล้วนะหนูไม่รับบริจาคหนูไม่อยากดังหนูไม่อยากหนูได้อยากได้แค่เงินคืนคือน้องมีความเกรงใจมากๆอะค่ะคือน้องดูเป็นคนดีอะเออเราก็เลยรู้สึกว่าเราสงสารแล้วเราก็ยิ่งอยากจะช่วย
อืม
แล้วก็คือขณะที่นุ่นบอกเฮ้ยน้องมีนมไหมให้ลูกให้มาเอานมที่ร้าน
ครับ
น้องยังไม่อยากได้เลยอะค่ะเออแต่ว่าน้องก็บอกมาให้เถอะมาเถอะพี่ถือว่าพี่ช่วยหลานละกัน
ครับ แล้วใน
คือเมื่อคืนน่ะนุ่นบอกแล้วแล้วน้องบอกเดี๋ยวหนูได้ตังค์พี่คนนึงมีพี่จะหนึ่งคนจะพี่คนนึงที่เขาใจดีเขาให้มาหนึ่งพันบาท
ครับ
เออ น้องบอกอย่างน้องจะเงินมาซื้อนุ่นบอกมาเอาเลยพี่ไม่คิดตังค์ประมาณนี้
อืม
น้องไลน์มาบอกว่าพี่คะถ้าใครจะขอบริจาคน้องไม่รับแล้วนะคะคือไม่อยากให้แบบให้ให้คนอื่นคิดว่าหนูมาเรียรายเงินหนูอยากได้เงินของหนูจริงๆประมาณนี้ค่ะคือน้องดูเป็นคนเกรงใจคน
อืม
มากๆ
แล้วปกติ
ก็มาน้องบอกน้องมาเรื่อยๆอะค่ะใช่ก็มาถามเรื่องนมเพราะน้องลูกน้องเพิ่งสี่เดือนเองค่ะประมาณนี้
อืมเอาแบบ
ใช่ ค่ะ